อำเภอแจ้ห่มเป็นแหล่งปลูกผักที่มีชื่อเสียงของจังหวัดลำปาง เนื่องจากเป็นที่ราบแอ่งกระทะที่เกิดจากการทับถมของตะกอนหน้าดินที่ถูกน้ำฝนกัดเซาะชะล้างมาจากที่ลาดเขาล้อมรอบด้วยสันเขาผีปันน้ำที่เหมือนโอบกอดไว้บ้านเรือนส่วนใหญ่อาศัยอยู่ตามแนวสองฝั่งของแม่น้ำสอยที่ไหลผ่านทางซีกตะวันตกและแม่น้ำวังที่ไหลผ่านทางซีกตะวันออกแม่น้ำทั้งสองได้ไหลลงมาจากทางเหนือเลื้อยเลาะมาบรรจบกันที่บ้านปงหอศพวังทางตอนใต้ของตัวอำเภอที่มีชุมชนอยู่กันอย่างหนาแน่นชุมชนที่นี่จึงดำรงชีพด้วยวิถีกสิกรรมเป็นส่วนใหญ่ชาวบ้านที่นี่จะปลูกข้าวและผักขายทั้งผักสดและเก็บเมล็ดพันธุ์ขายให้กับบริษัทตัวแทนจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ผักเช่นผักคะน้ากะหล่ำดอกกะหล่ำปลีกะหล่ำหัวถั่วลันเตาผักชีผักกาดเขียวปลีและผักกาดจ้อนโดยส่วนใหญ่แล้วชาวบ้านจะปลูกเพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์มากกว่าเนื่องจากได้ราคาดีและมีตลาดรับซื้อที่แน่นอนด้วยเหตุนี้ชาวบ้านจึงมีวัตถุดิบในการผลิตน้ำผักและน้ำพริกน้ำผักรับประทานได้ตลอดปีน้ำผักคืออาหารที่ได้จากการนำผักกาดเขียวปลีหรือผักกาดจ้อนมาตำหยาบหมักกลางแดดคั้นด้วยเกลือแล้วกรองเอากากออกนำน้ำที่ได้ไปเคี่ยวจนได้อาหารเข้มข้นสีเขียวขี้ม้าหรือบางแห่งเคี่ยวจนแห้งทำเป็นก้อนเก็บไว้กินข้ามปีน้ำผักเป็นอาหารท้องถิ่นของชาวอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางโดยมีปราชญ์การผลิตน้ำผักคือคุณยายแก้วขาวอ่อนเป็นผู้ผลิตน้ำผักก้อนส่งขายให้กับร้านค้าและครัวเรือนที่สนใจบริโภคมากกว่า สิบแปด ปี
เอ่ออันนี้อันนี้คือกลุ่มที่ทำอาชีพเป็นอย่างห้องคะ
น้ำพริกน้ำผักน้ำผักก็จะ
แล้วก็น้ำปูตัวกะคะ
แล้วก็น้ำผักน้ำปูก็ทำเนี่ยกันละ
ค่ะแล้วทำมาเมินหรือยังคะ
น้ำปูก็ไปบ่นสมัยคุณพ่อคุณแม่มาทำนะ
ค่ะแล้วก็น้ำผักล่ะคะ
น้ำผักก็ ทำกินมาเลยๆเหมือนกันนะ
ค่ะแล้วเริ่มทำเป็นอาชีพเมื่อใดคะ
สี่สองก็ห้าห้าร้อยสี่สิบสองทำไปอาชีพนะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสองเนาะก็ทำร่วมกี่ปีแล้วคะยาย
จ้ะ เดี๋ยว
ค่ะ
สิบแปดไอ้สิบแปดปีก็ฮะ
สิบแปดปีกะ ค่ะแล้วก็ทำสมัยก่อนเนี่ยยะน้ำผักตังจะใดก็ปัจจุบันเนี่ย
สมัยก่อนมันเป็นเอาใส่ทำเป็นก้อนนี่นะตามว่าเคี่ยวอย่างเนี้ยเคี่ยวอย่างนี้เราเป็นเป็นก้อนตากแดดเนี่ย
ค่ะ
แต่เนี่ย
แล้วสมัยประเดี๋ยวเนี่ยล่ะคะยาย
ใส่กระป๋องไปเดี๋ยวมีกระป๋องก็ใส่
ค่ะทำเป็นการค้าขาย
เจ้าเป็นก็ขายแต่ก่อนไปทำกินอย่างเดียวเนาะ
ค่ะประเดี๋ยวก็ทำขายตัว
เจ้า
ค่ะแล้วยายทำทีนักอะคะ
แต่ก็ร้อยกิโลก็ได้ร้อยเศร้ามันแน่เนาะ
ค่ะแล้วยายส่งขายแถวไหนพ่องคะเนี่ย
เป็นไปตลาดอีกแล้วจูงลูกค้า
ค่ะมี
เขาก็ขายต่อ
มีคนมาขายมาซื้อประจำ
เจ้า
ค่ะแล้วค่ะยายขายส่งจะใดคะ
ห้ากระป๋องร้อยเจ้า
อ๋อห้ากระป๋องร้อย
เจ้า
ค่ะ แล้วยายเอ่อยายจะฝากอะไรอย่างเรื่องของการทำน้ำผักน้ำปูคือละอ่อนรุ่นหลังค่ะ
ถ้าเขามาเรียนต่อก็ได้ก็จะสอนต่อไปเรื่อยๆแล้ว
สำหรับวัตถุดิบหลักในการผลิตน้ำผักประกอบด้วยผักกาดจ้อนหรือผักกาดเขียวปลีข้าวเหนียวสุกและเกลือ ขั้นตอนการผลิตประกอบด้วยนำผักกาดจ้อนมาล้างน้ำให้สะอาดแล้วนำมาหั่นเป็นท่อนๆจากนั้นนำมาโขลกในครกให้พอหยาบไม่ต้องโขลกให้ละเอียดมากนักเสร็จแล้วให้นำข้าวเหนียวนึ่งใส่ลงไปในถังประมาณหนึ่งกำมือจากนั้นนำผักที่โขลกเสร็จแล้วใส่ทับข้าวเหนียวนึ่งจนเต็มถังแล้วเติมน้ำซาวข้าวลงไปพอท่วมผักซึ่งน้ำซาวข้าวและข้าวเหนียวเป็นแหล่งสารประกอบคาร์โบไฮเดรตที่จุลินทรีย์สามารถใช้ในกระบวนการหมักได้เพื่อให้เกิดกรดแลคติกในปริมาณที่ต้องการเสร็จแล้วให้นำไปตากแดดโดยใช้ตาข่ายคลุมซึ่งใช้ระยะเวลาในการตากแดดประมาณห้าแดดหลังจากที่ตากครบห้าแดดแล้วให้นำออกมากรองเอาแต่น้ำแล้วนำน้ำที่ได้ไปเคี่ยวโดยใส่เกลือในอัตราส่วนผักห้ากิโลกรัมต่อเกลือหนึ่งช้อนเคี่ยวประมาณ สองถึงสาม วันหรือเคี่ยวพอให้แห้งปริมาณเกลือแกงที่ใช้จะมีความสัมพันธ์โดยตรงกับการเจริญของจุลินทรีย์และกิจกรรมของเอนไซม์ในผักถ้าความเข้มข้นของเกลือแกงต่ำการหมักจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและเน่าเสียง่ายแต่ถ้าใช้ความเข้มข้นสูงการหมักจะเกิดขึ้นช้าและเน่าเสียยากการดองผักเพื่อให้สามารถบริโภคได้ใน หนึ่งถึงสอง วันส่วนมากนิยมใช้ความเข้มข้นของเกลือแกงประมาณร้อยละ สองถึงสาม โดยน้ำหนักของผักหรือน้ำดองที่มีความเข้มข้นของเกลือแกงประมาณร้อยละ สองถึงห้า หลังจากที่เคี่ยวเสร็จแล้วให้นำไปตากแดดอีกประมาณสองวันบนถาดโดยเกลี่ยให้บางๆเพื่อให้แห้งเร็วจากนั้นก็นำไปปั้นเป็นก้อนห่อด้วยใบตองหรือเก็บในกระปุกพลาสติก